เก๋งงบ 200,000 กับ Nissan Almera 1.2 ปี 2018 กรอบไฟหน้าของเขาเป็นหลอดไฟแบบฮาโลเจนนะคะ นี่ตัวกระจังหน้านะไล่ดูเลยนี่ ด้านข้างนะคะ นี่สวยมากๆ ตัวกระจกมองข้างของเขาก็จะเป็นสีขาวตัดดำแบบนี้นะคะ แม็กของเขาเป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนี่ ด้านหลังมีจุดเซ็นเซอร์มาให้ถึง 3 จุดเลยนี่นะคะ ช่องเก็บของกว้างมากๆเลยทุกคนนะคะนี่ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นที่เก็บตัวยางอะไหล่นะคะ หรือว่าอุปกรณ์ฉุกเฉินอะไรต่างๆนะ สามารถเก็บไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ มาดูในส่วนด้านหน้านะคะ คอนโซลหน้าของเขาก็กว้างมากๆเลยนะคะ มีแอร์มาให้ 4 จุดนะ แอร์เย็นฉ่ำด้านหน้านะ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ และด้านล่างก็เป็นโหมดปรับแอร์นะคะ ถัดมาเป็นช่องวางแก้วน้ำนะ วางขวดน้ำได้เลยนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ถัดมาเป็นมือเบรกนะมาดูในส่วนของพวงมาลัยนะ พวงมาลัยของเขาเป็นแบบธรรมดานะคะ หุ้มหนังนะคะนี่ ในส่วนของไมล์นะคะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 100,000 กว่ากิโลนะทุกคน มาดูในส่วนของเบาะนะคะ เบาะเขาเป็นเบาะหุ้มผ้าสวยงามมากๆเลยนะ ด้านหลังก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ นี่ดูเลยนะคะ เจ้าคันนี้เอาไปเลยนะคะ ราคา 268,000 นี่ ได้เก๋งคันนี้ไปขับเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถแอดบ้านเขียวเรามาได้เลย